สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีของบ้าน DIPTYQUE ค่ะ และในปีนี้นะคะก็มีน้ำหอมเปิดตัวใหม่ล่าสุดของเขาออกมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะ แต่ขอบอกก่อนค่ะว่ากลิ่นดีมากๆค่ะ Orphéon นะคะ เป็นชื่อน้ำหอมกลิ่นใหม่ล่าสุดของบ้านนี้ที่ออกมานะคะของ DIPTYQUE ค่ะ เป็นกลิ่นที่ทางนักปรุงน้ำหอมนะคะ อยากจะให้เราย้อนเวลากลับไปเมื่อ 60 ปีที่แล้วนะคะ ที่เขา ผู้ก่อตั้ง 3 คนนะคะ ชอบมาเจอกันที่ Orphéon นะคะ เป็นบาร์ไม้แห่งหนึ่งนะคะ ในย่านแซงแชแมงในมหานครปารีสนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็เป็นไนท์คลับอะค่ะ เป็นบาร์ที่สังสรรค์นะคะ พบเจอของเหล่าศิลปินหรือว่าผู้ ท่องเที่ยวนะคะ ยามราตรีนะคะ แล้วก็คลาเคล้าไปด้วยกลิ่นควันบุหรี่นะคะ แล้วก็มีไอระเหยของแอลกอฮอล์โทนิก ก็จะมีความอโรมานิดหน่อยค่ะ มีความสนุกสนานเต้นรำกันนะคะ เดี๋ยวโบจะมาบอกนะคะว่าตอนแรกที่โบ test แล้วโบนึกถึงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เลยให้ลูกสาวช่วย test นะ ลูกสาวก็บอกว่าเอ้ยกลิ่นมันดีมากค่ะ อ่ะโอเค พอปรากฏว่าของหมดค่ะทุกคน กว่าจะมาก็เดือนครึ่ง แล้วตอนนี้ก็คือไม่สามารถการันตีได้ด้วยว่าจะมาหรือไม่มานะคะ เพราะว่าก็คือเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็เลยลองไลน์แชทกับทาง M Card 2 ขวดนะคะ ก็อยู่ที่ M Quartier แล้วก็เลยซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งปุ๊บได้ของปั๊บนะคะ เขาแพ็คเขาให้ถุงมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันวันนี้นะคะ Orpheon นะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นแนว Woody Cypress ค่ะ ก็จะมีความหอมหวาน spicy มีกลิ่นของไม้นะคะ แล้วก็มี floral เข้ามาแทรก และตอนท้ายสุดที่สำคัญก็คือมี tonka bean ด้วยนะคะ ตัวนี้ทำให้กลิ่นอบอุ่นนวลนุ่ม soft ไปเลยนะคะ แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเจอกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระดาษอะไร รายละเอียดของกล่องของเขาก็จะค่อนข้างละเอียดมากนะคะ แต่ละอย่าง ตัวนี้นะคะ เป็น EDP ค่ะ ไซส์ 75 ml นะคะ ก็ ลักษณะขวดนะคะก็จะเป็น ค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นลายพิมพ์นะคะ เหมือนกับตอนแรกที่เขา ผลิตผ้าวอลเปเปอร์นะคะ ครั้งแรกของบ้านนี้ก็ไม่ได้ผลิตน้ำหอมออกมาเป็นครั้งแรกในลายผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเขานะคะ เดี๋ยวเรามา test กันเลยดีกว่านะคะ การสเปรย์ตัวก็คือหนักแน่นนะคะ ที่ลอยฟุ้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ มีความเป็นควันนะคะ รู้สึกว่า ทึบเล็กน้อย แล้วก็มีความขมของตัวเบอร์รี่เข้ามาผสม ทำให้กลิ่น ชัดเจนขึ้น แต่ว่าความทึบของเขาไม่ได้เป็นฝุ่นแบบหนามากนะคะ ก็มีความเป็นควันๆเล็กน้อย ให้แบบรู้สึกมีเสน่ห์เท่นิดนึงอ่ะตอนเปิดนะเท่นิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะมาดูกันก่อนนะคะ top note เขามีอะไรบ้างนะคะ top note นะคะก็จะมี เป็น juniper berry นะคะ middle note ก็เป็น jasmine นะคะ แล้วก็ base note ก็มี powdery note cedar นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมี tonka bean ค่ะ ตัวนี้ทำให้กลิ่นละมุนมากตอนท้ายนะคะรู้ middle note นะคะ โบชอบตอน middle note สุดๆเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ความที่เป็นควันอะมันค่อยๆลดลงอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆนุ่ม มีกลิ่น woody เนี่ยชัดเจนที่โบได้กลิ่นที่ผิวนะคะ ใช่เลยค่ะ wood มีกลิ่นไม้ เป็นกลิ่นไม้ที่อบอุ่น ความเป็น powdery ออกมา แต่ว่าไม่ได้เป็นแป้งมากจนเกินไปนะคะ แล้ว ตัวดอกไม้เนี่ยค่ะที่โบชอบเนี่ยคือความหวานของดอกไม้ที่เขาเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ค่อยได้กลิ่นของดอกมะลิสักเท่าไหร่นะคะ คือคิดว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้แหละ ในส่วนผสมของตัวนี้นะคะ ก็เป็นแนว floral อะค่ะ เป็น น้ำหอมสไตล์ Woody Cypress ที่ทำออกมาได้ มีเอกลักษณ์มากนะคะ ค่อนข้าง unique คือนึกไม่ออกเลยว่ากลิ่นเหมือนน้ำหอมตัวไหนที่เคยมีมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ถามว่าครั้งแรกโบนึกถึงอะไรตอนที่ test นะคะ ตอนที่ test ครั้งแรกนะ นึกถึงสายลมแสงแดดอากาศ นึกถึงผ้าที่ตากแดดแห้งเรียบร้อยแล้ว โดนแดดแบบเต็มๆแล้ว แล้วก็แห้งแล้วนะคะ มาพับแล้วก็เอาผ้ามาดม รู้สึกว่ามันนุ่มมันนวลมันมีแสงแดดเข้ามาเรียบร้อยแล้ว คือเป็น อารมณ์แบบนั้น แต่ไม่นึกอย่าไปนึกถึงกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะทุกคน คือมันไม่ได้ feel ของความเป็น soapy นะทุกคน มันเป็นความแบบสะอาดจริงๆ เป็นแสงแดดจริงๆ คือธรรมชาติมากๆอะตัวเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่า เราอะ พอ test ตัวนี้เราก็ต้องนึกเลยมาถึงตัวนี้ Fleur de Peau ค่ะ คือถ้า test Fleur de Peau ครั้งแรกนะ โบก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนสายลมแสงแดดนะ ตัวเนี้ยเอาให้คือตอนท้ายเนี่ยก็จะมีความเป็น floral นะคะ แล้วก็มีความหวาน ตอนนี้ยังอยู่ที่ middle note อยู่นะคะ ก็ยังมีความติดฝุ่นนิดหน่อยนะคะ ก็ยัง มีความเท่อยู่ แล้วก็เป็นสายลมแสงแดดที่หอมนวลแหละ ก็คือแสงกำลังมาแล้ว <laughs> แล้วก็หลังจากนี้วันที่โบ test แล้วกลับมาบ้านเนี่ย มันก็อยู่ติดผิวได้ถึง 6 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง ก็ยังเป็น skin scent ที่ลอยขึ้นมาเมื่อโบยกแข้งยกแข้งยกขาไม่ใช่ค่ะ ยกแขนขึ้นมานะ ก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอยู่แหละ เป็น skin scent ที่ไม่ได้ เงียบกริบตัวนี้ love มากคือแบบ หอมจริงๆทุกคนไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดว่าเหมือนกลิ่นมันดีมากค่ะแม่ กลิ่นดีจริงๆนะคะ แล้วก็ คือกลิ่นเหมือนกับว่ากลิ่นตัวเราดีอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วโบจะขอเทียบตัวนี้2ตัวนี้เลยนะคะ คือตัว Fleur de Peau นะคะ เป็น Floral Aldehyde นะคะ เป็นโทนของ musky ค่อนข้างชัดเจน จะได้กลิ่นความฟุ้ง กลิ่นอัลดีไฮด์ ขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เป็นติดแป้งหนาทึบนะคะ แต่มีความเป็น spicy ออกมาให้รู้สึกว่ามันเป็น อากาศที่ดี ค่ะ แล้วสักพักหนึ่งอะตัวกลิ่นดอกไม้ของเขาอะค่ะ ตัวเนี้ย ก็จะมี ดอกกุหลาบเข้ามาแซมนะคะ ถ้า Fleur de Peau นะคะ กลิ่น top note ของเขานะคะ ก็จะมีอัลดีไฮด์นะคะ มี pink pepper นะคะ แล้วก็มี angelica ก็คือความหอมของดอกไม้ แล้วก็มีเบอร์กามอตให้เราอะสดชื่นนะคะ แล้วก็มีไอริส ค่ะ เป็น middle note กับดอกกุหลาบค่ะ ข้างท้ายของเขาโอ้ base note เขาเยอะมากนะคะ base note มีมัสนะคะ มีมัสเมลโล่ มีแครอทค่ะทุกคน มีแครอทด้วย แล้วก็มี หนัง มี sandalwood แล้วก็ amberwood ด้วยนะคะ ตัวนี้ทำให้ มีความ นวล ตอนท้ายๆ ก็คือเป็น skin scent ที่ดูดีมากนะทุกคน ตัวนี้นะคะ พอ middle note จะมีความเป็น powdery บอกขอถือมือนี้เนาะ middle note เป็น powdery ค่ะ แล้วตัว musky อ่ะมันก็ลอยขึ้นมา คือตัวเนี้ยถ้าเทียบนะมันคือทำไมโบซื้อ Orpheon แล้วรู้สึกมาเหมือนกับ Fleur de Peau คือ feeling เฉยๆนะคะ แต่โทนกลิ่นไม่เหมือนนะคะทุกคน คือ Fleur de Peau ให้ความรู้สึกเป็นอะไร ผ้าที่ซักเสร็จแล้วแต่ยังเปียกน้ำอยู่ แล้วก็ไปตากแดด แล้วแดดก็มาปะทะกับตัวผ้าที่เปียกอยู่ แล้วมันก็เป็นไอเป็นโอโซนนะทุกคน มันเป็นลักษณะเหมือน ก็คือมันเป็น musky อ่ะ มันเป็นความมีมัสอยู่ แล้วก็มันก็เป็นโอโซนซ่าขึ้นมาทำให้รู้สึกมันเป็นแดดที่ ปะทะกับผ้าที่ซักสะอาดแล้ว แล้วมีความหอมแบบนั้นนะ ไม่รู้ทุกคนจะรู้สึกเหมือนโบหรือเปล่านะ โบจะบอกว่าเป็นตัวที่ คือไม่เคยเจอกลิ่นไหนดีเท่าตัว Fleur de Peau นะคะ อ่ะเทียบ2กลิ่นนะคะ คือ Orphéon Fleur de Peau Orphéon มีความหวานกว่าค่ะ Fleur de Peau ก็คือมี musky ค่ะ Orphéon มีความเป็น woody floral ค่ะ แล้วก็บอกว่าเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิง Orphéon เนี่ยให้ความติดทนนานกว่านะคะ ส่วน Fleur de Peau ก็จะเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายนะ ถ้าให้เทียบนะคะโบจะเทียบแบบนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยผู้ชายใส่ดูดีมากนะคะ เป็นความอบอุ่นนุ่มนวล Fleur de Peau จะติดทนน้อยกว่า การกระจายตัวเขาก็ประมาณรอบตัวทั้งคู่เลยนะคะ กลิ่นสายลมแสงแดดแบบนี้ ทุกคนจะต้องเข้ามาใกล้ๆนะคะ ถึงจะได้กลิ่น ตัวนี้คุณสามีชอบใช้นะคะ เขาเดินมาโบก็ได้กลิ่นหอมนะ คือเป็นกลิ่นที่ดีมากๆนะคะสองตัวนี้การกระจายตัวก็ประมาณรอบตัวนะคะ แล้วก็มันเหมาะกับคุณหมอนะคะ ก็สามารถใช้กลิ่นนี้ได้สุภาพแล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับคนรอบข้างกับคนไข้หรือใครที่ดีลงานด้วยนะคะ เป็นกลิ่นที่สุภาพพอสมควร แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ได้มีความเซ็กซี่เย้ายวนอะไรอยู่ในกลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นที่มันบอกความแบบอย่างนั้นไม่ได้อะคือวันไหนที่โบใส่ Fleur de Peau นะ จะมีคนทักบอกว่าเอ้ยกลิ่นอะไรอะคะกลิ่นดีมากๆค่ะ ทุกคนจะพูดว่ากลิ่นดีมากๆของสองกลิ่นนี้นะคะอ้อตอบบอก trick นิดนึงนะทุกคน ถ้าไปที่จะกระซิบทำไมเนี่ย ถ้าไปที่ห้างไปบ้านนี้นะ แล้วถามหามี Orpheon ไหมคะ มี Fleur de Peau ไหมคะ แล้วคำตอบออกมาว่ามีนะ ถ้าคุณตั้งใจจะไปซื้อแบรนด์นี้แล้วนะ ให้เลือกได้เลยนะ อย่าลังเล เพราะว่าบอกว่ามันเป็น rare item มันเป็นของหายากนะ ยิ่งตอนนี้น่ะ คือ Fleur de Peau ก็ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยโบก็แบบหาไม่ได้เหมือนกันนะ คือถ้าจะเอานี่ก็ต้อง ไลน์ไปบอกน้องเราอยากได้นะคะ จองให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้ตอนนี้ก็คือจะหมดแล้วนะจ๊ะ เพื่อนนะคะลองไป test ดูค่ะว่าชอบสไตล์ไหนนะคะ ในวันนี้นะคะโบมา test 2ตัวนี้ให้ดูนะคะ เป็น Orpheon และ Fleur de Peau นะคะ เป็นกลิ่นที่ดีมากๆค่ะ เพื่อนๆมีกลิ่นไหนเป็นกลิ่นโปรดคะของ Diptyque นะคะ แชร์ให้โบฟังบ้างนะคะในคอมเมนต์ค่ะ เผื่อว่าบางกลิ่นโบยังไม่ได้ test นะคะ อาจจะแบบตามไป test ค่ะว่ากลิ่นเป็นลักษณะไหน คือบ้านนี้นะคะสามารถเลือกหากลิ่นได้ทุกสไตล์เลยเนาะ กลิ่นเท่ๆ กลิ่นธรรมชาติ กลิ่น ดิบ กลิ่นสนนะ Eau L'Ambre เขานี่คือแบบที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็กลิ่น Eau Rose ของเขาก็หอม เป็นกุหลาบที่หอมน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็อีกหลายกลิ่น Eau Duelle ทุกกลิ่นเลยสรรหาได้จากบ้านนี้คือโบก็เป็นสาวกเลยนะของ Diptyque ถ้ามีอะไรใหม่ๆโบจะเข้าไปอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วมีอะไรแปลกๆใหม่ๆโบจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกนะคะ <laughs> เลือกไม่ถูกค่ะ